เผยความจริง ต่าย ชุติมาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ไปถ่ายโฆษณา แต่สำคัญกว่านั้นมาก จากคลิปโฆษณาสินค้าสีส้มตัวหนึ่ง ที่สาวต่ายชุติมาได้มีการไปถ่ายทำและมีการเผยแพร่ลงในสื่อสังคมออนไลน์ รวมไปถึงอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเองนั้น มีกระแสข่าวบอกว่าตัวของสาวต่ายชุติมาเองงานเข้าแบบรัวๆจนได้เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าตัวดังกล่าว และแน่นอนว่าในคลิปโฆษณาตัวนั้น ต่ายชุติมามีความสวยออร่าและหน้าเด็กเป็นอย่างมากทำให้ได้รับความชื่นชอบจากแฟนคลับและคนในสังคมออนไลน์อย่างท่วมท้นเลยทีเดียว ขณะที่ว่าบางคนมีการสอบถามถึงสินค้าตัวดังกล่าวที่สาวต่ายเป็นพรีเซนเตอร์ให้ว่าเป็นสินค้าอะไรจะได้ตามไปให้การสนับสนุน แต่งานนี้บอกเลยว่าชาวโซเชียลกำลังเข้าใจผิดกันอย่างมาก เมื่อมีหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ร่วมถ่ายทำโฆษณาสินค้าตัวดังกล่าวด้วย ได้ออกมาโพสต์คลิปอธิบายถึงความจริงทั้งหมดแล้ว ซึ่งเธอบอกว่าต่ายชุติมานั้นไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์แต่อย่างใด แต่ต่ายชุติมาเป็นมากกว่านั้น เพราะอันที่จริงแล้วทั้งตัวเธอเองและสาวต่ายชุติมาเป็นหุ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั่นเอง งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆ ยิ่งทำให้ชาวโซเชียลต่างพากันดีใจขึ้นไปอีก เพราะแม่ต่ายของเรานั้นชีวิตรุ่งพุ่งจนหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆ